ว่า
เฮ้ยโยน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 
เอ้ยเดี๋ยว หล่นแล้วหล่น
ตรงแก้มมันอร่อยครับตรงแก้มตรงแก้มครับตรงแก้มตรงแก้ม
ใส่ เอาเลยงะกินแก้มเลย
หลังจากที่ชมฝีมือพี่สิงห์ในการทำอาหารไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรายังมีอีกเฮ้ยงูเปล่าเนี่ยเฮ้ย โธ่ หลังจากที่งูเอ้ยไม่ใช่หลังจากที่ดูพี่สิงห์ทำไปแล้วนะครับเราก็จะมีอีกบางมุมหลายๆมุมเลยครับของบ้านหลังนี้ที่มีความสวยงามและร่มรื่นมากจากฝีมือของพี่สิงห์ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อ้าวครับเชิญครับเชิญครับ ตามสบายเลยครับ
ครับ เชิญครับเชิญนี่ครับเชิญนี่ครับ ติดลมเหรอครับ คือตอนนี้สมาชิกก็ง่วนอยู่กับการ
เจี๊ยะเจี๊ยะ
เจี๊ยอยู่นะผมก็ปล่อยให้พวกเขากินไปเดี๋ยวผม
มาอีกแล้วดูแม่
อ่า
ไปคนเดียวแล้วกัน
ครัวหัวป่าแม่ครัว
ครับนี่เราก็เดินทางมาถึง
อ่า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อแรกไม่ใช่นะครับเป็นบ่อที่สวนของพี่สิงห์นะครับ
<laughs> บ่อปลาบ่อปลา
มีบ่อปลาทั้งหลายบ่อนะครับ
ปลาสอดครับ
นี่เป็นบ่อปลาสอดนะครับ
ครับอันนี้
มันยังไงฮะมันพิเศษยังไงนั่น
คือปกติเนี่ยปลาเนี่ยมันก็ชอบอยู่ที่น้ำใสแล้วก็มีออกซิเจนมากๆทีนี้ผมก็จะมีระบบน้ำเนี่ยซึ่งทำเองกับมือนะฮะเนี่ยถ้าเราจะเอาน้ำออกโดยที่ไม่ให้ไหลตรงนู้นเราก็แค่บิดวาล์วมาตรงนี้แค่นั้นเองใช่ไหม น้ำก็จะมาไหลออกตรงนี้แล้วฮะ
อ๋อ
ทางนู้นก็จะเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวก็จะหมดไป
เดี๋ยวอันนี้คือระบายน้ำออกหรือว่าอะไรฮะ
อันนี้ระบายน้ำออก
อ๋อ
ระบายน้ำออกจากบ่อ
อ๋อครับ
ใช่ไหม พอเราเห็นไหมน้ำที่มันลงบ่อเนี่ยจะเริ่มน้อยไปแล้วเดี๋ยวก็จะหมดไปเองแต่ก็จะมาออกแต่ทางนี้ ใช่ไหม
โอ
แต่ถ้าเราจะใช้ให้ระบายน้ำเพื่อให้มันให้ออกซิเจนกับปลาแล้วก็กดกลับไปตรงนี้
้
กดกลับไปตรงนี้ น้ำตรงนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา
ครับครับคุณผู้ชมสังเกตน้ำนะครับก็เริ่มไหลแรงขึ้นนะครับ
อ่า อ่า น้ำก็จะเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ อันนี้เราต้องเปิดไว้ตลอดไหมครับเนี่ย
อ๋อต้องเปิดตลอดควรจะเปิดตลอดฮะเพราะเปิดตลอดนี่มันจะทำให้น้ำใสแล้วก็ปลาก็จะได้อยู่สบายมีออกซิเจน
อ๋อ
มากๆปลา
แล้วเมื่อ
จะชอบ
กี่เดือนเราถึงจะกินมันได้นะฮะ
โอ้โหอันนี้กินเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ฮะจะกินไหมฮะเดี๋ยวจะช้อนให้กินครับบอกมันไหมฮะ
อ๋อครับครับเอาปลาสอดที่เราไม่นิยมกินกันใช่ไหม
กินได้ตลอดเวลาฮะ
ครับ มีปลาที่เราจะกินกันครับมี
แต่กินได้หมดถ้าปลาก็กินได้ปูก็กินได้ฮะ
อ๋อครับ
ปูก็กินได้
ลองมาดูตรงนี้ครับตรงนี้
ครับผม อ่า
อันนี้บ่อนี้ก็คงเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันฮะแต่ว่าบ่อนี้พิเศษหน่อยตรงมีน้ำตกมีอะไรนะฮะ
อ่า อ๋อน้ำตก ปลาน้ำตกแล้วพวกลาบอะไร
เนี่ยฮะเนี่ยฮะก็จะมีน้ำตกปลาก็เป็นประเภทปลาสอดเหมือนกัน
อ๋อ
นะเพราะบ่ออย่างนี้เลี้ยงปลาใหญ่ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบ่อมันก็ไม่ใหญ่มากก็จะเป็นบ่อน้ำตก น้ำตกนี่ก็จะเปิดตลอดเวลาเหมือนกันให้ออกซิเจนกับปลาเหมือนกัน
อ๋อ โอเคครับแล้วไอ้สองตัวเนี่ยครับ
ครับ อ๋ออันนี้กะว่าเดี๋ยวถ้าอาหารหมดอาหารหมดก็จะไปแปะซะให้
นี่ สองตัวเนี่ย อ๋อ
แขกที่มาแหละครับ
อันนี้เขาเรียกปลาครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ฮะอันนี้มันแบบเบื่อน้ำก็เลยโดดขึ้นมา
นู่นผมเห็นบ่อใหญ่ๆนู่นนะบ่ออะไรสระว่ายอะไรจากุซซี่ป่ะฮะ
อ๋อ
ไหนเราพี่สิงห์ลองพาไปดูหน่อย
ใช่ฮะใช่ เมื่อก่อนนี้ ตอนยังหนุ่มๆสาวๆอยู่นะ
ลงไปแช่ด้วยกัน
ผมก็ไปอาบน้ำกับเมียในบ่อเนี้ย
อ๋อเนี่ยนะฮะ
พอตอนอายุมากแล้วเบื่อลงก็ลำบาก
ไม่
ขึ้นก็ลำบาก ก็เลยมาเลี้ยงปลาดีกว่า
ผมว่านะตอนเนี้ยโรแมนติกที่สุดเลยนะมีปลาด้วยแล้วเราก็ลงไปแช่กันแล้วปลาก็มาต่อจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอย่างเงี้ย ผมว่า
แหม
น่าจะโรแมนติกอยู่นะ
ผมกลัวมันจะตอดผิดที่ดิ เห็นไหมฮะถ้ามันตอดที่เราต้องการให้ตอดมันก็ดีเกิดไปตอดที่ผมไม่อยากให้ตอดจะเดือดร้อนกันไปใหญ่
ครับ แล้วนี่ประเภทปลาอะไรครับชื่อปลาอะไร
อันนี้ปลาคราฟมาปลาคราฟ
กินได้ไหมครับ
จริงๆเขากินกันได้นะแต่ว่าผมก็ไม่เคยกินสักทีฮะเพราะว่าของเราเลี้ยงแล้วเราก็ไม่อยากจะกินมัน
ไม่ เคยได้ข่าวว่ามันมีกระโดดออกมาฆ่าตัวตายข้างนอกด้วย
อ๋อมีฮะคือมันเวลาฝนตกเนี่ยมันจะชอบโดดออกมาอันนี้เป็นธรรมชาติของปลา
ไม่คือว่าเจ้าของบ้านไม่ยอมกลับบ้านมันเลยน้อยใจมันกระโดดออกมาตายฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่มันโดดเองฮะถ้าเจ้าของบ้านอยู่ก็จับมันกลับเข้ามาถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ไม่มีใครจับมันมามันก็ตายครับ
เจ้าของบ้านจับดีอย่าให้พ่อครัวจับนะครับเป็นเรื่องเลยครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นระบบเหมือนกันฮะเนี่ยถ้าเราต้องการนี่คือระบบอัตโนมือนะฮะเนี่ย
อ่า ตัวมือเปิดออกมาดีไม่มีงูพุ่งออกมา
สมมุติว่าเราจะให้ เนี่ยก็ดับไปหนึ่งเนี่ย
อุ้ยทำได้ไงครับเนี่ย
อันนี้ไงก็ใช้มือดึงปลั๊กออกแค่นั้นเองฮะยากไหมยากไหมโอ้โหไม่มีใครทำได้แบบผม
อ๋อสุดยอดสุดยอด ทำไมยากครับ ครับผมนับถือนับถือ
เห็นไหมพอเสียบปลั๊กเข้าไป
ติดเลยโอ้พุ่งอ๋อ
นะ ไหลต่อโอ้โหเห็นไหมฮะสุดยอดไหมฮะ
ผม จะลองไปทำที่บ้านบ้างนะครับแบบนี้
ได้ครับได้โอ้โหรับรองฮะ ต้องมาศึกษาวิธีการทำจากผมนานมากนะไอ้เสียบปลั๊กแล้วน้ำมาเนี่ยดึงปลั๊กกันนะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวจะมีสวนผมอยากไปดูสวนข้างหน้าบ้าน
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
นะได้ครับ ครับนี่แหละครับสวนของหัวหน้าเรานะครับมีโอ้โหเฟิร์นมากมายนะครับดูที่ร่มรื่นมากเลยครับผมเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหแทบจะพันคอตายแล้วครับนี่สัตว์เลี้ยงก็มีนะครับข้างบนสังเกตดูครับกระรอกน้อยจ๊ะกือจ๊ะกือ มันเชื่องครับสองตัวนี้มันเชื่องครับ ครับพี่สิงห์ครับ ขอเชิญไปดูด้านหน้าบ้านเห็นมีกลุ่มใครมานั่ง
อ๋อได้ได้ได้อันนี้กลุ่ม น้องๆที่วิทยาเขตบางนา
อ๋อเชิญแนะนำให้ผู้ชม
ครับผมครับผม เดี๋ยว
อ้าวคนนี้คุ้นๆหน้าเนี่ยครับคนใส่หมวกเนี่ยเคยเห็นมาโต๊ะนู้นนี่
แนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่
อ่
ครับ
คนนี้ แนะนำตัวเลยครับคนนี้ชื่อ
ผมอาคมพรหมอ่อนครับ
ว่าที่หัวหน้าฝ่ายโสด
อ๋อครับ
ว่าที่
ว่าที่วันที่หนึ่งนี้รับหน้าที่อย่างหนัก
<laughs> ครับ
อ๋อ
รักษาการไปก่อนครับยัง
หน่วง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากกันไว้ ฝากกันไว้
นี่ก็สมาชิกนะครับวิทยาเขตนะครับ
นี่ก็คนเก่าคนแก่เหมือนกันทั้งนั้นเลย
พี่ชื่ออะไรครับ
อภิชาติครับอภิชาติเถิงสมัย
อ่า
วิวัฒน์ครับ
ครับ
ศักดาเล่าปิ่นการ
ครับเนี่ยสมาชิก อ้าวมีสาวๆอีกคนหนึ่งนะครับ
อย่าลืมน้องคนนี้คนนึง คนนี้ชื่อเดียวกับซอยบ้านผมเลย
นวลจันทร์แนบชิดค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของซอย
เป็นเจ้าของซอย
มาเจอตัวจริงวันนี้นี่เองนะครับ ครับผมเจอตามสบายนะครับครับนึกว่ามาบ้านตัวเองนะครับครับ
ไปซื้อขนมที่โลตัส
เลือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา ลิงละงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชุ่มชื่นชั่วคืนและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้ลันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพันและนา เยือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจลำเค็ญ
ข้างหลังอะเบาๆหน่อย
หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์
ชีวิตก็สุขสันต์นะคะชีวิตครอบครัวสุขสันต์
โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ ขอบคุณมากครับใครที่ปรบมือขอให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวย
ในนามของลูกน้องฝ่ายโสดทั้งหมดนะคะวันนี้มาตีท้ายทอยโอ้ยไม่ใช่มาตีท้ายครัวพี่สิงห์เขากับพี่ลีทีนี้เราก็จะต้องมีรายการมอบของ
ครับผม
ที่ระลึก
อ๋อที่ระลึก
มอบของตามธรรมเนียมของรายการเขาตีท้ายทอยเอาแล้วเอาแล้วมีอะไร
โอเค
สัญญาณก่อนสัญญาณ
เอ่ยมีอะไรเอ่ยมีโ
เอา
แล้วค่าธรรมเนียม
ห เป็นไง
ไว้เวลาพี่สิงห์หนีเที่ยว
จักรยาน
อ๋อ
ตอนนี้ อันนี้จะเข้าบ้านไม่ได้พี่สิงห์เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยนอนที่นอน
ค่าเล็กเอาไว้
ได้เลยนะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หมอนมุ้งเรียบร้อย
หน้าดู
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวแขวนไว้หน้าบ้านนะ
นะ
เวลาเมียไม่ให้เข้าบ้านผมก็จะได้
ดูที่นอน
กางนอนหน้าบ้านไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ให้พี่สิงห์ happy ค่ะให้พี่สิงห์มีความสุ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ข